น้ำตกไหลแรงมากนะคะ ดูสิสวยๆนะ อันนี้เราอยู่บนรถไฟลากนะคะ กำลังจะไปที่สนามบิน กลับเมืองไทยนะคะ นี่ ถ้าเวลาเรานั่งรถไฟลากอย่างเงี้ยมา ก็จะไม่ต้องขับรถขึ้นเขา ไม่ต้องขับรถให้เหนื่อย แบบลากมาก็มาส่งถึง ไม่ได้ส่งถึงสนามบินหรอก มาส่งถึงที่หมายของเขาแล้วเราก็ขับรถไปต่อเอง เหมือนเขาก็เป็นอุโมงค์อะเนาะ ใต้ภูเขาอย่างเงี้ย เป็นอุโมงค์ในภูเขา ภูเขา แล้วก็ลอดมา บรรยากาศตอนเช้านะคะ หมอกเยอะเลย หนาวนะ ข้างนอกยังหนาวเลยเนาะ ออกมาแต่เช้ารถก็จะไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็จะไม่ค่อยติด มันก็จะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง สามชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเวลารถติดมันก็จะนานหน่อย แต่ว่าอันนี้รถก็ขับได้เรื่อยๆนะคะ วันที่เดินทางบรรยากาศตอนเช้าๆมันก็จะหนาวแล้วก็มีหมอกนะคะ ในวันที่เดินทางมา พึ่งก็นั่งเครื่องบินของสายการบินไทย ส่วนมากเวลากลับบ้านทีไรก็จะบินตรงนะคะ ก็จะใช้สายการบินไทยประจำ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนนู่นก็จะไปต่อเครื่องนะคะ ส่วนมากก็จะไปต่อเครื่องที่ดูไบอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเสร็จก็ขี้เกียจต่อไง ก็เลยแบบว่าบินตรงดีกว่า ก็นั่งรวดเดียวเลยอย่างเงี้ย บินกลับบ้านส่วนมากก็จะนอนหลับบนเครื่องบินตลอด แต่ว่าวันเนี้ยที่บินมาบรรยากาศแล้วก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เครื่องก็จะสั่นตลอดเลย มันก็ทำให้เราใจเสียใจหายนะคะ ลงเครื่องมาก็มาพักอยู่กับแม่แล้วก็น้องแล้วก็หลานๆนะคะ วันนี้หลานเขาจะนวดให้พึ่งปวดเนื้อปวดตัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องสายนะคะ หนูจะมาเหยียบหลังให้ป้าพึ่งนะคะ
มา
หนูจะมาเหยียบหลังให้ป้าพึ่งนะคะ
มาเร็ว มาเหยียบหลังให้ป้าพึ่งก่อน
ปจีเหยียบหลังให้ป้าพึ่งก่อนนะ
มา สวัสดีค่ะ พึ่งก็เพิ่งบินมาถึงนะคะ ปวดหลังมากเลย
หนูจะมาเหยียบหางให้ป้าพึ่งเลย
จับถึงไหม
จับถึงค่ะป้าพึ่ง
โอเค
ใช่ค่ะ น้องทรายเหยียบดีมากๆเลยนะคะ น้องทรายต้องเกาะตรงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องทรายจะล้มรู้ไหม แล้วก็ย่ำไปย่ำมาด้วยค่ะ โหดีมากค่ะ
เอ้ยหนูลืมผม
อ่าเดี๋ยวเพิ่งจะเอามันนี้ออกก่อน
โอ้
โอ้ยสบายจังเลย ใครสอนคะเนี่ย
อืม
ใครสอนน้องทรายนวด
ยายค่ะ
ยายเหรอคะ อาแล้วน้องทรายนวดให้ใครบ้างเนี่ย
นวดให้แม่แล้วก็พ่อค่ะ แล้วก็คุณยายค่ะ
คุณยาย
แล้วก็แม่ด้วยค่ะ
แม่ด้วย แล้ววันนี้มานวดให้ป้าพึ่งด้วย โอ้โฮ น้องทรายเก่งจังเลยค่ะ
แล้วก็ค่ะเดี๋ยวหนูคีบอันนี้ก่อน
น้องทรายเก่งจังเลยค่ะเนี่ย
ค่ะ
น้องทรายอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบสามค่ะ
เออสิบสามได้ไง น้องทรายอายุ
สิบสี่
เนี่ยไม่ใช่สิบสี่ สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบค่ะ
อะไร
หนูเอามือกด
ได้มา ป้าผึ้งจะนอนเนี่ย นอนให้น้องทรายนวดสบายสบาย
อุ๊ยไปตรงนั้นดีกว่า ป้าผึ้ง
เหยียบไหม
ฮะ
เหยียบไหม ตะกี้น้องทรายบอกว่าจะเหยียบ
ไม่อยากเหยียบเลยใช้มือเหยียบดีกว่า
อืม โอ้สบายจังเลย
ตรงไหนอีกอ่ะ
นี่ไงก็ข้างข้างลงไปตรงขา
ไปตรงขาเหรอ
ใช่ ลงไปตรงขา
เออ เออ เออ
เออ
เออ
ขยับลงไปข้างล่างอีก
เออ
น้องทรายเออนั่น ขยับดีๆ เออ นั่นแหละ โอเค
หนาวอ่ะไหม
นวด
หนาวแม่ หนาวไม่เกินแม่
โอเค นวดอย่างนั้นแหละ
กำมือนวด ทำทำทำงานอีกคะ
ตรงขา
ขอขออีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว เพราะว่าป้าผึ้งปวดขาไง
ปวดขาก็เดินสิก็เดินให้ดีๆสิ
โอเค อ่ะ
<laughs> อาตียืนเฉยๆมา จะเปิด <laughs> เขาเห็นหมดแล้วทำไมป้าเพื่อนไม่ปิดให้ดีๆอ่ะ
อ่าป้าผึ้งปิดดีน้องทรายไปเปิดของป้าผึ้งทำไม